ยื่นหนังสือ ด้วยตัวเองก็เนื่องจากว่ามีกรณี เร่งด่วนที่เกิดเหตุเมื่อวานนะครับซึ่งอยู่ในห้องกรรมาธิการก็มีการส่งรายข่าวคลิปเสียงของท่านนายก กับ ท่านฮุนเซนขึ้นมาตอนแรกก็คิดว่าเป็นเสียงที่ ตัดต่อใช้ AI หรือไม่อะไร นะครับพอเช็คไปเช็คมาเนี่ยท่านนายกแถลงเอง แถลงยอมรับแล้วก็ท่านฮุนเซนก็โพสต์ ก็ถือว่าเป็นหลักฐาน สำคัญแล้วก็พอช่วงกลางคืนคลิปก็ออกมา เต็ม 17 นาที 6 วินาทีนะอันนี้สื่อมวลชนก็ทราบอยู่แล้ว นะครับอันนี้ก็เลยจำเป็นต้องเขียนเรื่องนี้มายื่นพร้อมด้วย นะครับเหตุที่ยื่น นะครับก็ต้องดูว่าข้อกฎหมายมันเข้าข้อไหน นะครับ การเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ของ ไทยเนี่ย มีรัฐธรรมนูญ มาตรา 170 วรรค วงเล็บ 4 ให้ บอกว่าเหตุแห่ง ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดเฉพาะตัวเนี่ยนะครับ เมื่อกระทำการฝ่าฝืน มาตรา 160 เพราะฉะนั้น 160 เนี่ยก็จะมีวงเล็บ 4 คือมีความไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ นะครับ ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญได้วางแนว วินิจฉัยไว้ว่า สุจริตนะซื่อสัตย์อะไรเนี่ยนะครับในคดีของท่านเศรษฐา ซึ่งเราก็สามารถที่จะยึดเป็นแนวบรรทัดฐานได้ นะกรณีที่ข้อเท็จจริงในข่าวที่ ท่านนายกแพทองธารท่านก็ยอมรับแล้วนะครับว่ามีการเป็นคลิปเสียงที่คุยกันจริง นะครับแล้วก็มีการพูดถึง เจ้าหน้าที่ของเรา นะครับว่าอาจจะคือไปเอ่ยชื่อตำแหน่งด้วย แล้วก็ไปเอ่ยว่าในลักษณะว่าไม่ใช่พวกเราก็เลยทำให้สังคมก็เควชั่นตัวนี้นะฮะว่าเอ๊ะตกลงท่านนายกของเราเนี่ยเป็นพวก กับใครพวกกับทหารของเราหรือกับพวกกับกรณีของเพื่อนบ้าน นะครับแล้วก็คำขอที่ขอให้เปิด ชายแดนเปิดด่านกันเลยเนี่ยนะครับตอนนี้ก็คงต้องรอฟังทางฝ่าย ความมั่นคงนายกรัฐมนตรีก็คงไม่มี หน้าที่จะไปดูตรงนั้นไปรับปากอันนี้ก็เป็นเหตุหนึ่งที่เอามาดู นะครับตอนนี้คำต่างๆที่สื่อถอดออกมาเนี่ย นะครับก็เป็นตัวอย่างที่นำมาให้กกต.ดูว่ากรณีนี้จะเข้าข่าย นายกรัฐมนตรีเนี่ยไปกระทำการอันไม่ซื่อสัตย์สุจริต นะทำให้เสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่ง แล้วก็เป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์ ตามมาตรฐานจริยธรรมหรือไม่ ผมยกขึ้นมาแค่สอง วงเล็บของจริยธรรมยังไม่พูดถึงฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงอันนี้จะเป็นดุลพินิจของ ทาง กกต.หรือส่งต่อปปช.อันนั้นอีกทางหนึ่ง ส่วนอีกด้านหนึ่งเนี่ยก็เราก็ดูในข้อกฎหมายตามความใน ประมวลกฎหมายอาญานะครับความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกับความมั่นคงที่เกิดขึ้นนอกราชอาณาจักรนะครับเช่นมาตรา116เช่นมาตรา119อันนั้นคงไม่ใช่ หน้าที่และอำนาจของกกต.เราก็คงจะรวบรวมพยานหลักฐานหรือมีพรรคการเมืองสมาชิกวุฒิสภาหรือกลุ่มบุคคลอื่นที่เขา จะยื่นก็ถ้าเขายื่นเราก็ไม่ว่า ก็เป็นสิทธิ์นะครับท่านนายกก็คงจะต้องเหนื่อยหน่อยงานนี้ท่านก็รับปากแล้ว นะครับเปิดเผยออกมาแล้วว่างานนี้ก็เป็นประเด็นที่ ว่าลำบากที่สุดตั้งแต่เป็นนายกมา แต่ถ้าท่านมั่นใจว่าจะให้ประชาชนตัดสิน นะท่านก็ต้องยุบ นะแต่ถ้าคิดว่าไปไม่ไหวแล้วก็สภายังไม่มีความผิดอะไรท่านก็อาจจะต้อง ลาออก